สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ พาชมต้นแสงเงินแสงทองค่ะเนี่ยค่ะ หรือว่ารวยล้นฟ้า เนี่ยค่ะ ปลูกแล้วจะหนุนนำ เสริมโชคลาภ ร่ำรวย ร่ำรวยเงินทองเนี่ยค่ะ เป็นไม้ประดับเป็นไม้มงคลที่สวยงาม เสริมโชคลาภโชคลาภให้เราด้วยค่ะ สวยมากๆค่ะคุณผู้ชมนะคะ ก้านใบตรงกลางของเขาจะเป็นสีแดง พื้นจะเป็นสีเขียวขอบจะเป็นสีแดงนะคะ สวยงามมากๆ ปลูกเป็นไม้ประดับไม้มงคล เนี่ยค่ะ ปลูกง่ายดูแลง่าย เนี่ยค่ะ แล้วตัด ต้นแก่ๆของเขานี่อย่างนี้ไปปักซ้ำปักชำก็จะแตกเร็วแล้วก็หน่อก็จะขึ้นมาอีกค่ะ อย่างนี้ค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ขยายพันธุ์ง่าย ไม้มงคลกลุ่มนี้ ปลูกแล้วสวย ปลูกแล้วเสริม โชคลาภ นะคะ เราปลูกไม้มงคล ก็ เสริม บุญเสริมบารมีให้เรา แล้วเราก็ต้องทำมาหากินทำมาหากินด้วยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ อยู่ในศีลกินในธรรม พูดดีทำดี คิดดี ค่ะ ไม้มงคลก็จะเสริมบุญเสริมบารมีให้ ครอบครัวเรา นะคะ ก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจค่ะ ก็ไม่ใช่ว่าปลูกต้นไม้แล้วรวย ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณผู้ชม เราก็ต้องทำมาหากิน ทำมาหากิน คิดดีทำดีและพูดดี อยู่ในศีล อยู่ในธรรม อยู่ในศีลกินในธรรม ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ จะมาเรื่อยๆค่ะ มาเรื่อยๆ มาช้าๆ มาน้อยๆ แต่นาน เป็นไม้โชว์ใบค่ะคุณผู้ชม ไม้โชว์ใบสวย จะ อยู่ในกลุ่มไม้มงคลนี่เขาก็จะเป็นไม้ที่เป็นสีแดงแล้วก็จะมีสีสันก็จะสวยงาม ต้นไม้มงคลต้นอื่นๆก็จะมีแต่กลุ่มสีเขียวเนาะสีเขียวเป็นสีเขียวแต่อันนี้เป็นสีแดงอยู่ในกลุ่มเพื่อนเพื่อนเราก็ไปตั้งสลับกับเพื่อนๆนี่ก็ จะทำให้กัดสีแล้วก็ทำให้สวยงามก็จะทำให้มีสีสันเพิ่มขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ พูดผิด ก็ขออภัยด้วยนะคะคือว่า ถ้า พูดในทางเรื่อง ไม้มงคลนี่พูดผิดพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะแวะเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ด้วยนะคะคลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ